สวัสดีครับ คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ อยากจะเอาข้อมูลมาเพิ่มเติมไว้ให้ประสบการณ์การใช้งาน Redmi Note 12 ด้วยตัวเองนะครับ หลังจากที่ผมใช้งานก็พยายามที่จะหาจุดไหนเป็นจุดอ่อนจุดแข็งบ้างนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียก็เจอมาบางส่วน อยากจะเอามาเป็นข้อมูลไว้ให้หลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ สำหรับตัว Redmi Note 12 ก็ถือว่าคนรีวิวเยอะมากนะครับ ช่องดังๆ แล้วก็ คนที่ทดสอบมือถือมาเยอะๆเนี่ยครับเขารีวิวไว้เต็มที่เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฟังก์ชันเด่นๆ จุดเด่นๆของตัวมือถือนะครับ ผมก็เลยอยากจะออกมาอีกด้านนึง ก่อนที่ผมจะสั่งซื้อเนี่ยก็ลองดูรีวิวหลายช่องนะครับ ก็เจอจุดเด่นๆมากมาย แต่พอใช้งานด้วยตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันมีจุดอ่อนด้วยนะ แล้วก็จุดเด่นก็มีนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ไว้ให้ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับข้อดีหรือจุดเด่นเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือจะเป็นชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Mi Super Charge นะครับ จะชาร์จด้วย สามสิบสาม วัตต์นะ ค่อนข้างเร็ว อันนี้ต้องยกให้เขาเลย เขาแถมอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ สำหรับของแถมเนี่ยมาครบทุกอย่าง มีอะแดปเตอร์ มีสายชาร์จเส้นใหญ่ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้ด้วย รวมทั้งมีเคสมาให้ ถือว่าครบพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของตัวนี้ก็คือ เขาสามารถเสียบหูฟัง สามจุดห้า ได้นะครับ จุดเด่นๆเลยนะ มาโอเคมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสแกนนิ้วมือง่ายอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ สแกนนิ้วมือนี่ก็คือเราถือไปแบบเนี้ยก็ถือว่าสแกนนิ้วมือแล้วเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ปลดล็อก แล้วก็กล้องด้วยนะครับ สามารถที่จะ ใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นๆมากเลยในการใช้งาน ถือไปแบบนี้ครับ นิ้วโป้งเนี่ยแอดไว้เลยนะครับ นิ้วชี้ก็ได้ ถ้าเกิดนิ้วชี้ซ้าย นิ้วชี้ขวาแอดไว้เนี่ยทุกอย่างครบ smooth แน่นอนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าดีกว่าหลายๆรุ่นก็คือมือถือเครื่องเนี้ยเบาครับเบามากเทียบกับ iPhone สิบสี่ iPhone สิบสาม เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยรู้สึกว่าเบากว่าเยอะนะครับสำหรับหลายๆท่านถ้าไม่หมายเรื่อง iPhone หรือเรื่อง Android เนี่ยก็ Android เครื่องนี้ก็น่าสนนะครับ เบาดีแล้วก็การเล่นเกมครับ smooth ดี ตอนแรกเห็น ยู ไอ ช้าๆ เปิดกล้องช้าๆ นึกว่าจะช้าด้วย แต่พอเล่นเกมจริงๆเนี่ยโอ้โหเร็วปลื้ดเลยนะครับสำหรับการประมวลผลเกมรู้สึกว่าเออทำได้ดีนะครับ ผมเล่นเกม Counter Strike Online ครับ ก็รู้สึกว่าชอบครับ แล้วก็ความเป็น ยู เอส บี ซี เนี่ยชาร์จได้เร็วนะครับ ส่วนเสียงก็ถือว่ากลางๆครับ ไม่ได้มีข้อดีข้อเสียมันจะออฟแอปออฟแอปนิดหน่อย แต่ก็บางเสียงก็ทำได้ดีนะครับ บางลักษณะ แต่ว่าเสียงคลิป YouTube เนี่ยมันจะสู้ iPhone ไม่ได้ มันจะออฟแอปออฟแอปอยู่ฝั่งเนี้ยลำโพงจะหยุดจุดนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างจุดอ่อนบ้างที่เจอนะครับ จุดอ่อนที่เห็นชัดๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องกล้องนะครับ เวลาที่เราพยายามเปิดกล้องถ่ายเนี่ย ถ้ากลางวันเนี่ยมันโอเค มันดูดี perfect นะครับ ห้าสิบ เมกเนี่ยมันสวยนะครับ แต่พอตกกลางคืนแสงไฟเท่านั้นแหละ จะรู้สึกว่ามันทำงานช้าๆ แสงมันจะวูบว่ามันโฟกัสได้ไม่ชัด แสงมันทำได้ไม่สว่างเท่า iPhone นะครับ ก็ ลองดูหลายๆคนลองดูคลิปที่เขาถ่ายมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะ ผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง ส่วนตัวผมเนี่ยตั้งใจจะเอามาถ่ายรูป เอามาอัดวิดีโอถ่ายคลิปบ้างนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้ดั่งใจ มันดูโดยรวมแล้วสู้ iPhone ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่จะเอามาทำวิดีโอเนี่ยมันสู้ iPhone สิบสาม ไม่ได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ความช้าของกล้องเนี่ยมันเห็นได้ชัดเวลาที่เราจะโหลดกล้องจะเปลี่ยนโหมดจะเปลี่ยนโฟกัสอะไรพวกนี้ครับ จะซูมเข้าซูมออกเนี่ยครับมันเห็นได้ชัดว่ามันกระตุกนะครับ มันไม่ smooth เหมือน iPhone นะ ตัวนี้ต้องทำใจกับ Android รุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ การสแกนใบหน้าในที่มืด การสแกนใบหน้าในที่มืดรุ่นนี้ทำไม่ได้ พอแสงน้อยหน่อยเนี่ยมันจะสแกนใบหน้า unlock ไม่ได้ จะต้องใช้ลายนิ้วมือนะครับ อย่างเดียวนะ รู้สึกว่าชัดเลย แล้วก็สุดท้ายที่ผมเจอก็คือเราใส่หน้ากากเราจะไม่สามารถ add ใบหน้าได้เหมือน iPhone นะครับ ตัว iPhone เนี่ยเราใส่หน้ากากอยู่เขาก็จะสามารถที่จะ unlock ได้ แต่ตัวเนี้ยต้องถอดหน้ากาก unlock นะครับ ผมหาวิธีแล้วนะ หรือว่าผมหาไม่เจอเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าใส่หน้ากากอยู่เนี่ยไม่ได้เลย ต้องถอดหน้ากากเพื่อ unlock ด้วยใบหน้า หรือว่าอาจจะใช้วิธีใหม่ก็คือเปลี่ยนมาเป็นสแกนลายนิ้วมือเลยก็จบนะครับ แล้วก็ค่อยปลดล็อกประมาณนี้ครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังสั้นๆ ถ้าเกิดท่านใดมีคอมเมนต์หรือมีคำถามอยากให้ทดสอบก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วตอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาเสริมเฉยๆ ก่อนหน้านี้ก็รีวิววิธีใช้งานวิธีตั้งค่าเริ่มต้นใช้งานไปนะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้ ผมน่าจะรีวิวได้ไม่ละเอียดเท่าๆหลายๆช่องนะครับ แต่ผมอยากจะมาสั้นๆ เพื่อเติมข้อมูลให้เต็มนะครับ ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์เล็กน้อยจากคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ